สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมา พาทุกคนมาตามหาสีเขียวนะครับผมเพื่อมาเปิดกล่องกล่องนี้นะฮะ ถ้าตอนแรกเนี่ยให้ทุกคน teleport มาตรงนี้เลยนะครับผมตลาดนัดแสนสบายนะ หลังจากที่ทุกคน teleport มาแล้วเนี่ยให้ทุกคนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราสิงร่างน้องที่นอนอยู่นะครับผม จากนั้นตามผมมาได้เลย ทุกคนอาจจะเห็นสีน้ำสีม่วงราดหัวนะครับผม ให้ทุกคนย้อมเป็นสีม่วงนะตรงนี้ ตุ๊กตาตรงนี้นะครับ สีม่วงนะ น้องคนนี้ที่มีน้ำราดหัวนะครับ เราจะไม่สามารถทาสีบนหัวน้องได้นะ เราต้องไป ทาสีข้างบนก่อนนะครับผม ขึ้นตามผมมาได้เลย หลังจากนั้นให้เราสิงร่างน้องคนนี้นะครับผม เราจะเปลี่ยนสีน้ำกันนะ ให้กดยิงตรงปืนหัวปลาฉลามนะครับผม อ่า เราเลือกสีตามใจเลยนะ สีส้มสีม่วงอะไรก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนนะครับผม ตามผมมาได้เลยอยู่ข้างบนนู่น ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ สีอะไรก็ได้ โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ